สำหรับบางท่านที่อยากทำประกันสุขภาพนะคะ แต่รู้สึกว่าค่าเบี้ยประกันสุขภาพมันสูงเกินไป ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ทำตรงนี้น่าเสียดายมากๆ วันนี้พี่ดาด้าก็เลยมีแบบประกันตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพได้ นั่นก็คือตัวประกันโรคร้ายแรงเวลาที่เราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงอะค่ะทางบริษัทเขาก็จะจ่ายเป็นค่าตกใจมาให้เรานะคะ เงินก้อนนี้เราจะเอาไปรักษาตัวก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเริ่มจ่ายให้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเมื่อเราตรวจเจอกันเลยทีเดียวนะคะ บางท่านนะคะก็มีตัวประกันสังคมอยู่แล้ว หรือว่ามีสวัสดิการสุขภาพของบริษัทอยู่แล้วที่เป็นประกันกลุ่มนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีไปเลยนะคะ เราอาจจะใช้เวลาเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงเนี่ยอาจจะใช้ตัวประกันสุขภาพที่เป็นประกันกลุ่ม หรือว่าประกันสังคมที่เรามีในการรักษา ส่วนเงินก้อนนี้ที่จากบริษัทประกันจะจ่ายให้เราอะค่ะ เราก็เอาเก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินเวลาที่เรารักษาตัวหรือว่าเอาเป็นค่าใช้จ่ายในการที่เดินทางหรือว่าค่ากินค่าอยู่ในช่วงที่เราไม่สามารถไปทำงานได้นะคะ ค่าเบี้ยไม่ได้แพงเลยค่ะ แล้วแต่เราจะดีไซน์ได้เลยนะคะ ว่าเรามีกำลังไหวที่จะจัดการมันยังไงกับค่าเบี้ยก้อนนี้นะคะ บางท่านบอกว่ามีกำลังไหวแค่ปีละหมื่นก็ทำได้ค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าปีละหมื่นแล้วอายุเท่านี้คุณจะได้ความคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายแรงเนี่ยเท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้เป็นแค่ประกันโรคร้ายแรงอย่างเดียวนะคะ ยังเป็นตัวประกันชีวิตให้เราด้วยในวันหนึ่งที่เราจากไปอย่างปุบปับกระทันหันนะคะ เงินก้อนนี้ก็จะถูกส่งต่อไปให้กับคนที่เราให้เขาเป็นผู้รับผลประโยชน์นะคะ ก็จะใส่รายชื่อนั้นเข้าไปในเล่มกรมธรรม์ได้เลยนะคะ ทำวันนี้พรุ่งนี้อนุมัติ ตอนเย็นเกิดเป็นอะไรจากไปกระทันหันก็ได้นะคะ บริษัทจ่ายให้เลยค่ะ แล้วมันเป็นการที่เบี้ยที่เราจ่ายเข้ามาไม่ได้เป็นการจ่ายนะคะ เป็นการออมเงินค่ะ เพราะว่าเบี้ยทุกบาทที่เราจ่ายเข้ามา เก็บไว้ในกรมธรรม์ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ แถมเวลาที่ครบสัญญานะคะ เงินก้อนนี้เงินที่เราได้มาในตอนที่ครบสัญญาเยอะกว่าค่าเบี้ยที่เราออมเข้าไว้ในกรมธรรม์อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ข้อดีเขาเลยคุ้มครองทั้งชีวิต คุ้มครองทั้งเวลาเราตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราไม่ได้เจอโรคร้ายแรง เงินตัวนี้ก็เป็นเงินเก็บด้วย และดีไปกว่านั้นนะคะ เวลาที่เราจ่ายค่าเบี้ยด้วยโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ย เวลาเราทำประกันโรคร้ายแรงต่างๆ โดยปกติค่าเบี้ยจะขึ้นตามความเสี่ยงของอายุใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบประกันตัวนี้เนี่ยค่าเบี้ยไม่ขึ้นค่ะ ค่าเบี้ยคงที่ เพราะฉะนั้นใครทำเร็วถือว่าได้เปรียบค่ะ เพราะว่าค่าเบี้ยจะถูกในขณะที่เราจะได้รับความคุ้มครองที่สูง แต่ถ้าใครทำช้าตอนอายุมากนะคะ ค่าเบี้ยก็อาจจะสูง หรือค่าเบี้ยอาจจะเท่ากันเลย เพียงแต่ความคุ้มครองที่ได้อาจจะต่ำกว่าคนที่อายุน้อยนะคะ แบบประกันตัวนี้สามารถทำได้ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปเลยนะคะ รับถึงอายุแค่ ห้าสิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ ต้องขออนุญาตรับถึงแค่ ห้าสิบห้า ปี แล้วก็ขออนุญาตรับเฉพาะบุคคลที่มีสุขภาพ ดีนะคะไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะเพราะว่าแบบประกันตัวนี้ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่เราให้โอกาสสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะที่จะมีประกันโรคร้ายแรงไว้นะคะท่านใดที่สนใจอยากทราบรายละเอียดก็สามารถไปติดตามพี่ดาด้าได้นะคะชื่อดาด้ากรุงไทยแอกซ่าทุก channel เลยค่ะทุกช่องทางเลยนะคะ